สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้โห วันนี้อาจารย์แม่ random ไพ่ออกมานะคะ คนรักคนในใจของลูกๆนะคะ เขาอยากจะบอกลูกๆว่าในตอนนี้นะคะ เขาน่ะมีลูกๆ แล้วก็รักลูกๆเพียงคนเดียวเท่านั้นค่ะ ดีใจกับทุกคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ด้วยนะคะ บอกเลยว่าคริสต์มาสนี้นะคะ ลูกๆจะได้ คือเขาจะมาสารภาพนะคะ ความในใจเขาจะมาบอกรักลูกๆนะคะ อย่างแน่นอนเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่าคริสต์มาสนี้นะคะ เขาอยากจะบอก อยากจะพูด อยากจะทำอะไรเพื่อลูกๆอีกนะคะ นอกจากจะแสดงตัวแสดงตนว่าตอนนี้เขามีคุณในใจเพียงคนเดียว แล้วก็รักคุณเพียงคนเดียวเท่านั้น คุณคือผู้ที่เขาถูกเลือกแล้ว เรามาดูซิว่ามีอะไรอีกนะคะ ในใจของเขาและสิ่งที่เขาอยากจะทำเพื่อคุณ อื้อหือ มันเป็นไพ่ที่แบบว่าน่ารักมากๆอะลูกๆ เขาอยากจะบอกว่าลูกๆอะอยู่เหมือนเด็กน้อยนะคะคือดูแบบไร้เดียงสาดูน่ารักน่าเอ็นดูน่าทนุถนอม คือยังเป็นเด็กอะต่อให้อายุเท่าไหร่ก็ตาม แต่ว่าลูกๆอะมีอุปนิสัยใจคอนะคะ มีรูปร่างหน้าตาหรือมีการกระทำหรือมีคำพูดอะไรที่มันแบบเหมือนเด็กๆไม่มีผิดเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเสน่ห์นี่คือความน่ารักของลูกๆอะนะคะ แล้วเขาเองนะคะก็ชอบที่จะอยู่กับลูกๆนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาอยู่กับลูกๆและโลกสดใส และเขาเองก็ดูอ่อนเยาว์อยู่แบบดูแบบดูเด็กไปเหมือนกันกับลูกๆอะเออ น่ารักน่าเอ็นดูจริงๆเลย นี่เขาอยากจะบอกลูกๆว่าลูกๆน่ะคือไม่เคยเสแสร้งไม่เคยมารยาไม่เคยโกหกตอแหลอะไรให้เขาเลยอะลูกๆจะมีความจริงจังจริงใจนะคะ แล้วก็ซื่อสัตย์กับเขาเสมอมานะคะ แล้วเขาเองก็ซื่อสัตย์กับลูกๆนะคะ คือมันเป็นไพ่ที่แบบว่าไพ่แรงนะเนี่ยนะ คือเขารับรู้นะคะ แล้วสิ่งที่เขารับรู้น่ะ คือเขาจะแสดงให้ลูกๆเห็นหรืออาจจะพูดออกมานะคะว่าลูกๆอ่ะคือสิ่งที่บริสุทธิ์คือความรักที่แท้จริง ลูกๆไม่เคยโกหกไม่เคยปิดบังนะคะ ไม่เคยแบบเขาเรียกว่าอะไรปิ้นป้อนตอแหลอะเออนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาโอ้โหลูกๆไพ่พีคมากแม่จบที่ใบนี้เลยเผลอๆนะคะคริสต์มาสนี้เขาจะคุกเข่าขอแต่งงานหรือพูดถึงเรื่องการแต่งงานกับลูกๆนะเออ อาจารย์แม่ดีใจด้วยขอน้อมรับคำทำนาย energy นี้เลยนะคะทุกคน คนที่ได้พลังงานนะคะที่แบบ energy ที่แบบแรงมากๆเลยในคลิปบนนี้เนี่ยนะคะเป็นชาวธาตุดินนะคะมังกรกันพฤษภนะลูกๆมาแรงมากโอ้โหเขานะคะอยากจะคุกเข่าขอแต่งงานหรืออยากจะสารภาพรักว่าเออที่รักเราแต่งงานกันไหมที่รักเราเป็นแฟนกันไหมที่รัก เรามาอยู่ด้วยกันเถอะ <laughs> ลูกๆแม่จบที่ไพ่ใบนี้เลยนี่คือคริสต์มาสนี้โอ้โห เขาหนักข้างรักแล้วมองเห็นคุณค่าในตัวลูกๆมากๆนะคะ ลูกๆทำอะไรให้เขาเนี่ยนะคะ ไม่ว่าจะทำอาหาร ไม่ว่าจะซักผ้าหุงข้าว หรือซื้อของขวัญ หรือทำอะไรให้เขาอะเขาเห็นเขาซาบซึ้งในน้ำใจของลูกๆมากๆนะคะ และลูกๆคือรักที่จริงจังจริงใจที่บริสุทธิ์ที่เขาได้รับ นะคะ ก่อนหน้านี้เขามีความรักเขาไม่เคยได้รับความรักที่แบบ พิถีพิถันหรืออบอุ่นหรือเอ่อได้การเอ่อเขาเรียกว่า take care ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีแบบนี้เขาไม่เคยได้รับ พอเขามาเจอลูกๆนะคะ มาคบหาลูกๆแล้วเขาได้รับ แล้วลูกๆทำให้เขาเห็น และพิสูจน์ให้เขาได้เห็นแล้วว่า ลูกๆอะจริงใจกับเขาขนาดไหน ไม่ได้เสแสร้งไม่ได้แกล้งทำไม่ได้มาหลอกลวงเขาอะนะคะ นี่มันเป็นไพ่ที่ดีมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นคริสต์มาสนี้นะคะอาจารย์แม่น้อมรับคำทำนายนี้ด้วยนะคะทุกคน น้อมรับ energy พลังงานนี้ ไปเลยค่ะทุกคนเนาะคริสต์มาสนี้แน่นอนนะคะ เขาจะคุกเข่าขอแต่งงาน หรือเขาอาจจะสารภาพรักนะคะ แล้วก็จะมีการตกลงปรงใจขอคบเป็นแฟนแบบจริงๆจังๆแน่นอนค่ะ ฟันธงค่ะลูกๆ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะ มีแอดมินคอยตอบกลับ ใครสนใจไพ่นะคะ ก็สั่งซื้อไพ่ได้เช่นกันนะคะทุกคน แล้วพบกับแม่ได้ในคลิปถัดไปนะคะทุกคนนะ สวัสดีค่ะ